สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็ หญิงก็ ขับรถมาจากกรุงเทพนะ มาจากพื้นที่เสี่ยง นะคะ ก็ ไป ขายสินค้ามาที่กรุงเทพมหานครนะคะ เจอผู้คนเยอะแยะมากมาย แล้ววันนี้เป็นวันที่กลับบ้าน นะหญิงก็เลย ด้วยความที่ว่าเรารับผิดชอบต่อสังคม นะด้วยความที่เรารับผิดชอบต่อสังคม เพราะว่า ส่วนตัวเองยังมีอาการเจ็บคอมากว่า2 วันนะคะ ก่อนที่จะกลับมาก็คือวันนี้ มีอาการเจ็บคอก็คือคอแห้งนะคะ คอแห้งมากๆเลย นะแล้วก็กินยาพาราไปก็ บรรเทาแป๊บเดียวได้1 ชั่วโมงมันก็มาใหม่นะ มีความรู้สึกร้อนๆในตัว นะคะ ก็เลยแบบ แล้วก็บอกตรงๆนะคะว่า ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะว่าตัวเองเนี่ยก็เป็นประจำเดือนด้วย นะคิดว่าเป็น ไข้ทับฤดูนะคิดว่าเป็นไข้ทับฤดู ทีนี้ก่อนกลับมานะก็ไม่สบายใจนะ ก็เลยพากันตรวจกับทีมงานนะ กับทีมงานสาวๆของทางร้าน ก็เลยซื้อที่ตรวจ โควิดนะ มาลองแหย่จมูกกันดูนะคะ ผลปรากฏว่า เรานั่งรถมาด้วยกันนะคะมาจากกรุงเทพ น้องๆก็ขึ้นแค่ขีดเดียวนะ น้องๆขึ้นมันจะมีตัวเทสนะคะ มันจะขึ้นขีดเดียว แต่ของตัวหญิงเองนะคะ ก็ รอบแรกขึ้นเนี่ย ทั้งหมดหญิงตรวจทั้งหมด4 รอบ รอบแรกเนี่ยหยดไปแล้วนะคะ มันไม่มีขีดอะไรขึ้นมาเลยนะคะ รอบที่2นะคะ มันก็ขึ้นตัว T นะคะ แล้วก็ ตัว C จางๆนะ ก็เลยไม่ค่อยมั่นใจ เพราะว่ามันมีจางๆขึ้นมาอีก มันมีจางๆขึ้นมาอีกเดี๋ยวจะให้ดู มันมีจางๆขึ้นมา แล้วก็ อันที่3ตรวจของอีกยี่ห้อหนึ่งนะ สรุปคือ มันขึ้นแดงสองข้างชัดเจนเลย นะคะ ไม่รู้ว่ามันมองเห็นหรือเปล่า เนี่ย อันเนี้ย ตัวเนี้ยตัวแดงนะ ของยี่ห้อนี้ตรวจดีมากเลย หนูไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไร นะ ก็ หนูตรวจคนเดียวนะ เอ้ยหนูตรวจทั้งหมดนี่แหละแต่ว่าเป็นที่หนูคนเดียว เป็นที่หญิงคนเดียวนะขึ้น2 ขีดแบบนี้นะ เรากำลังเดินทางกลับด้วยแล้วก็เลยตรวจก่อนนะ แล้วชิ้นนี้ก็ ไม่ทราบว่าจะเห็นหรือเปล่ามันขึ้นจางๆเนาะ มันขึ้นจางๆอีกชิ้นที่หนึ่งก็จาง อันนี้ มันกลางคืนนะอาจจะมองไม่ค่อยเห็น มันก็จางๆนะทั้งหมด3ชิ้น อีกยี่ห้อหนึ่งนะเป็นกล่องเขียวๆเนี่ย ตรวจมันขึ้นจางน้อยๆแต่อีกยี่ห้อหนึ่ง ตรวจขึ้นแดงแป๊ดเลยนะทั้งหมด3ชิ้น ก็เลยว่า เรากำลังขับรถกลับมาต่างจังหวัดพอดี ตั้งใจคือ ดิ้นรนขับรถกลับมาให้ถึงโชคดีที่เติมน้ำมันมาเต็มถังก่อน อันนี้พูดจริง เติมน้ำมันมาเต็มถังก่อน ปวดฉี่ก็จอดฉี่อยู่ข้างถนนนะ ปวดฉี่ก็จอดฉี่อยู่ข้างถนน เพราะว่า หนูมีความรู้สึกว่าตัวหนูเองอยู่สุรินทร์นะคะ จะไปแอดมิทที่โรงพยาบาลที่กรุงเทพอ่ะมันก็คงจะยาก เพราะว่าเขาบอก 8:30 นะ โรงพยาบาลเปิดตรวจโควิด เราก็กำลังขับรถกลับมาพอดีตอนช่วงประมาณ 6 โมง ก็เลย พูดกับทีมงานทั้งหมดที่ไปด้วยกัน พี่เป็น2 ขีดคิดว่าติดโควิดแหละนะคะมีเชื้อแน่นอน หนูก็เลย ขับรถมาปวดฉี่ก็ฉี่ข้างถนนนะปวดฉี่ก็ลงฉี่ข้างถนน นะปวดฉี่ก็ฉี่ลงข้างถนน แต่ง่วงนอนมากนะก็สู้ดิ้นรนตัวหนูเองก็เป็นไข้ แล้วก็มีอาการแบบคอแห้งมากนะหนูบอกเลยว่า คอแห้งมาก แต่หนูนั่งรถมากับเด็กน้องๆนะคะที่ เพราะหนูอะพูดตรงว่า มาตรวจตอน ลงทางด่วนแล้วนะเรากำลังกลับบ้าน น้องๆไม่มีใครขับรถเป็นเลยเหลือแต่หญิงคนเดียวคือหญิงคนเดียวที่ขับรถนะ แล้วหญิงก็พอตรวจเจอหญิงก็ คือหญิงก็ใส่แมสอยู่ละ2 ชั้น พอตรวจเจอก็ไม่สบาย น้องๆก็ ขับรถไม่เป็นกัน ตอนนี้ คือจะบอกว่า ขับรถมาถึงสุรินทร์แล้วขณะนี้เวลา 2:00 นะขับมาด้วยความเป็นไข้ ไข้มากด้วยนะ เป็นกินยาพาราไม่ลงสักที ไม่ลงสักทีคือ มันไข้จู่ๆมันก็หนาวสั่นขึ้นมา ไอคอแห้ง โชคดีว่าได้ซื้อมะขามป้อมเอาไว้ นะคะแล้วก็ทีนี้ก็เลย กินมะขามป้อม น้องๆตอนนี้พวกหนูนะคะก็น้องๆเขาไม่ได้ยังไม่มีอาการติดนะแต่ว่าถือว่าสุ่มเสี่ยงมากนะคะ ถือว่าสุ่มเสี่ยงมากเพราะว่านั่งรถด้วยกันนะไปด้วยกันทุกวัน กินข้าวด้วยกันอะไรด้วยกันแต่คนที่ตรวจขึ้นก็คือหญิง ก็เลยตอนนี้มาถึงสุรินทร์แล้วหญิงก็เลยให้แฟนหญิงนะคะ แฟนหญิงอยู่สุรินทร์นะคะก็ คือหญิงมุ่งหน้าจะมาสุรินทร์อยู่แล้วแหละแฟนหญิงก็เป็นห่วงก็เลยแบบ เราจะเข้าหมู่บ้านก็ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นโรคที่คนเขาสังคมรังเกียจเนาะ ต้องมีความรับผิดชอบก็เลยพากันมานอนอยู่ สนามนะสนามโล่งๆ แฟนก็เอาเต็นท์นะ แฟนหญิงก็เอาเต็นท์แฟนขับรถมา แล้วก็เราจะไม่คุยเราคุยกันเราจะอยู่ห่างกันมากนะคะ เอาเต็นท์มานะคะ มานอนกันเอง น้องๆก็จะนอนเต็นท์ต่างหากนะคะแต่ส่วนตัวเอง หญิงก็ นี่ นะนอนคนเดียว เดี๋ยวจะเถิบเต็นท์มาใกล้ๆออกน้องๆหน่อย นะคะเพราะว่าสงสารน้องๆ ถือว่าน้องยังเสี่ยงแต่ก็คือเสี่ยงสูงยังไม่ติดก็จริงแต่คือเสี่ยงสูงนะคะ เขาก็นอนกัน2คน2เต็นท์นะ4คน นะคะ แล้วแฟนก็น่ารักมากๆเลยนอนเฝ้าอยู่หลังรถ นอนเฝ้าอยู่หลังกระบะ นอนเฝ้าอยู่หลังกระบะนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เช้า ตอน 8:30 เราจะไป ตรวจที่โรงพยาบาลกันนะคะ ต้องให้คำยืนยันจากแพทย์มานะว่าเราเป็นโควิดจริงๆ แล้วก็ค่อยไปแอดมิดรักษากันตามอาการของเรื่องไป นะคะ นี่คือประสบการณ์เล่าให้ฟังหนูไม่รู้ว่าหนูเป็นโควิดจริงหรือโควิดไม่จริง แต่หนูคิดว่าตอนนี้ที่ตรวจมันขึ้นขนาดนี้แล้วคิดว่า ในใจตอนนี้ 100% นะคะในใจของตัวเอง นะ 100% พูดตรงๆว่ากลัวตายมากๆเลยกลัวจะเป็นแบบแจ็คพอตตัวเองแบบ คือกลัวนะคือกลัว คือกลัวก็ไม่รู้จะทำยังไงนะ
ฉันพบข้อมูลในเว็บ
ตอนนี้ก็คือที่จะบอกฟังพี่ๆฟังนะมาเล่าให้ฟังก็คือ พวกหนูนะมีความรับผิดชอบต่อสังคม นะไม่ได้เข้าหมู่บ้านไม่ได้เข้าอะไรปวดฉี่ขับรถมา ฉี่กลางทางนะโชคดีเติมน้ำมันเอาไว้ก่อนนะน้ำมันเต็มถังมา โชคดีเติมน้ำมันเอาไว้ก่อน พอรู้ตัวว่าตัวเองตั้งแต่เป็นโควิดขึ้นมานะคะก็ ไม่ลงไปไหนเลย ก็ลงเยี่ยวอยู่ข้างถนนอันนี้หนูพูดตรงๆนะ หิวข้าวนี่พากันหิวข้าวก็พากันให้แฟนนะซื้อมา แล้วก็นั่งกินกันเขาก็วางทิ้งเอาไว้แล้วเราก็กินกันแต่หนูก็ไม่ได้กินกับน้องนะเพราะว่าหนู ขึ้น2 ขีดไง เรื่องนี้ ก็เลยมาเล่าให้พี่ๆฟังว่า มันเป็นอย่างนี้นะคะ ต้องขอโทษพี่ๆทุกคน ทั้งลูกค้าหรือ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะที่ทักทายกันในงาน นะ หนูก็ขอโทษจริง คือตัวหนูเอง ก่อนจะไปขายของเนี่ย คือหนูตรวจแล้ว จากโรงพยาบาลจังหวัดด้วยนะคะ จากโรงพยาบาลจังหวัด นะผลการยืนยันเลยว่าไม่ได้ติดโควิด ไม่มีโควิด เพราะว่า ทางที่จัดงานเนี่ยเขาให้เราตรวจจากโรงพยาบาลนะคะแล้วก็ มีหนังสือรับรองแพทย์เท่านั้นนะจากโรงพยาบาลเท่านั้นว่าเราไม่ได้ติดโควิดนะ อันนี้หนูก็ไปแล้ว ตรวจหมดเรียบร้อยนะ สุดท้ายก็ไม่มีว่าตัวเองเป็นโควิดนะ มีเอกสารยืนยัน แต่เอกสารนั้นให้กับเจ้าหน้าที่ไปหมดแล้วนะ ทีนี้ตอนนี้พอกลับมาตอนตัวเองดันมาเป็นโควิด ติดได้ยังไงก็ยังงงนะตอนนี้พูดตรงว่าหาสาเหตุไม่เจอ พยายามนั่งขับรถมาคนเดียวนะ ตั้งแต่กรุงเทพยันสุรินทร์คิดอยู่ตัวเองก็ไม่สบายด้วยไอ ตัวร้อนนะแบบ แน่นหน้าอกนิดนึงพูดตรงว่าก็สู้มากๆเลยง่วงก็ง่วงเพราะว่า พอดี แบบนอนดึกกันแล้วก็ไม่สบายนะคะ ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงได้ติดตอนไหนหนูก็งงกันนะคะ ขอโทษพี่ทุกคนแล้วกันนะคะที่ได้คุยกับหนูหรือยังไงนะคะ หนูก็ save ตัวเองได้เต็มที่แล้วแหละนะไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างนี้ ใส่แมสตลอด เวลา อาจจะถ่ายรูปกับลูกค้าถอดแมสแต่กั้นลมหายใจแต่ว่ายืนห่างกัน นะ หนูก็งงเหมือนกันหนูก็สรุปคือหนูไปติดกับลูกค้ามาแหละนะ อ่ะ เรื่องนี้ ขอบพระคุณมากนะ ที่ฟัง ขอไป ภาวนาพรุ่งนี้ไปตรวจที่โรงพยาบาล นะ ขอให้เป็นผลที่ไม่ติดโควิดเนาะ แต่ในใจหนูคิดว่าหนูติดนะ ตรวจตั้ง3 อันแล้วต้องติดแน่นอนแหละ โอเคค่ะเดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตสถานการณ์ ให้ฟังต่อไปนะคะขอบคุณแล้วก็ขอโทษพี่ๆทุกๆคนด้วยนะคะหญิงไม่ตั้งใจที่จะให้มันเป็นอย่างนี้เลย นะจริงๆ อย่าโทษกันนะ หนูไม่รู้จริงๆคือ ไม่รู้ไปติดที่ไหนด้วยนะหนูบอกตรงเลย เพราะตัวเองก็เซฟค่อนข้างพอสมควรนะนี่บอกเลย นี่แหละประสบการณ์นะคะ ขอให้หายขออย่าให้เป็นอะไรเลยสาธุสาธุ ขอบคุณค่ะ